จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อหนุ่มต่างชาติชาวญี่ปุ่น เดินทางมาถึงประเทศไทย สัมภาษณ์สาวๆจากหลายประเทศ ว่าทำไมพวกเธอถึงเลือกที่จะมาเที่ยวเมืองไทย คำตอบที่ได้ เต็มไปด้วยความหลากหลายและน่าสนใจ ทุกคำตอบเหมือนเปิดมุมมองใหม่ๆ ที่ทำให้เขาเข้าใจเสน่ห์และความพิเศษของประเทศไทยมากขึ้น แล้วสาวๆจะมีมุมมองต่อประเทศไทยอย่างไรนั้นบ้างไปดูกัน เริ่มต้นคลิปมาที่เกาะสมุย ชายญี่ปุ่นเริ่มต้นการสนทนาอย่างเป็นมิตรกับสาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ที่ดูสดใสและเต็มไปด้วยพลัง เธอเล่าว่า เธอมาจากฝรั่งเศส และการเดินทางในประเทศไทยครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ 10 วัน โดยมาเที่ยวกับครอบครัวของเธอ ซึ่งมีคุณพ่อ คุณแม่และน้องสาว และเล่าต่อว่า ตอนนี้เธอเป็นเพียงนักเรียนปีหนึ่งในคณะแพทย์ที่ฝรั่งเศส และสามารถพูดภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศสกับภาษาสเปนได้นิดหน่อย จึงทำให้หนุ่มญี่ปุ่นชมเธอว่า เธอเป็นคนเรียนเก่งมาก ทำให้เธอยิ้มและพูดว่า คุณก็พูดภาษาอังกฤษเก่งเหมือนกัน และเธอยังมีแผนการเดินทางต่อไปว่า หลังจากเที่ยวเกาะสมุยเสร็จ เธอคิดว่า เธอจะไปกรุงเทพเที่ยวที่นั่นสัก 3 วัน แล้วจากนั้นจะไปเจียงใหม่เพื่อเรียนทำอาหารและทำกิจกรรมทางวัฒนธรรม ซึ่งเธอตื่นเต้นมากที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่นั่น แม้จะไม่รู้ว่าที่นั่นชื่อเมืองอะไร แต่เธอตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้เผชิญกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง ขณะเดียวกัน เธอก็ยิ้มและพูดถึงสิ่งที่ทำให้เธอประทับใจในประเทศไทยว่า สิ่งที่เธอชอบมากที่สุดคือผู้คนที่นี่ พวกเขายิ้มแย้มตลอดเวลา ดูเหมือนพวกเขามีความสุขและเคารพกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยพบในฝรั่งเศส ทำให้เธอชอบวัฒนธรรมของไทยสุดๆ จากนั้นชายญี่ปุ่นได้ขอบคุณเธออย่างสุภาพ ก่อนที่ภาพจะตัดไปยังนักท่องเที่ยวคนถัดไป ชายญี่ปุ่นได้เริ่มต้นทักทายชาวต่างชาติคนใหม่ด้วยคำว่าสวัสดี และถามว่า สบายดีไหม ก่อนเธอจะตอบว่า เธอสบายดี และเธอชื่อมาเรีย ที่มาจากประเทศลิทัวเนีย และเธอได้อยู่ที่ประเทศไทยมา 10 วันแล้ว หลังจากนี้เธอคิดว่าจะเดินทางไปประเทศบาหลี ซึ่งเธอได้ลาออกจากงานเดิมที่เคยเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีที่บริษัทแห่งหนึ่ง ทำให้เธอรู้สึกว่า ตอนนี้เธอเป็นอิสระและกำลังมองหาอะไรใหม่ๆในชีวิต และเธอเลือกมาเที่ยวประเทศไทย เพราะว่าเธอนั้นไม่เคยมาเที่ยวแถบเอเชียมาก่อน และอยากสำรวจโลกใหม่ๆ เนื่องจากเคยไปยุโรป สหรัฐอเมริกาและแคนาดามาก่อน ทำให้เอเชียกลายเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเธอ ส่วนสิ่งที่แปลกๆ ที่เธอเคยเจอในประเทศไทยก็คือจิ้งจกตัวเล็กๆ และตุ๊กแกที่อยู่ทั่วตามฝาผนัง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของที่นี่ แต่สำหรับเธอมันแปลกใหม่มาก และสิ่งที่เธอประทับใจมากที่สุดก็คือราคาห้องพักที่นี่ ซึ่งถูกกว่าลิทัวเนียมากเช่น กาแฟที่ลิทัวเนียราคาประมาณ 3 เหรียญหรือราวๆ 100 บาท แต่ที่นี่ราคาถูกกว่ามาก และงบประมาณสำหรับการเที่ยวครั้งนี้คือ 23,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเธอคิดว่ามันพอแล้วถ้าคุณไม่ได้ปาร์ตี้บ่อยเกินไป ก่อนที่ผู้สัมภาษณ์จะขอบคุณเธออย่างสุภาพ และจบด้วยการโบกมือบายบายอย่างน่ารักจากสาวประเทศลิทัวเนีย ต่อมาเป็นสาวสวยจากประเทศเอสโตเนีย ชายญี่ปุ่นเริ่มต้นทักทายเธอว่า สวัสดี เธอสบายดีหรือเปล่า เธอตอบกลับอย่างเป็นกันเองว่า เธอสบายดี และกำลังสนุกกับชีวิตและการใช้เวลาอยู่ที่ประเทศไทย เธอบอกว่าประเทศไทยแตกต่างจากเอสโตเนียมาก ผู้คนที่นี่ยิ้มแย้มและทักทายกันเสมอ แม้กระทั่งคนแปลกหน้าก็สามารถพูดคุยกันได้ เธอเล่าต่อว่า ในเอสโตเนีย หากมีใครยิ้มหรือพยายามเริ่มคุยกับคุณ คุณอาจสงสัยและพยายามหลีกเลี่ยง แต่ที่นี่กลับตรงกันข้าม ถ้าไม่มีใครยิ้มหรือทักทายมันกลับรู้สึกแปลกไปเลย ทำให้เธอรู้สึกชอบและตกหลุมรักในบรรยากาศของประเทศไทย นอกจากนี้ เธอยังพูดถึงความแตกต่างของการจราจร โดยที่เอสโตเนียคนขับรถจะต้องหยุดให้คนข้ามถนนก่อน แต่ที่นี่คุณต้องระมัดระวังและหาวิธีข้ามถนนเอง ซึ่งสำหรับเธอมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ และเธอยังบอกว่า เธอชอบอาหารไทยสุดๆ ตลอด 2 เดือนที่เธอได้อยู่ที่นี่ ทุกวันเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเธอ และยังเล่าถึงประสบการณ์สุดพิเศษของเธออีกด้วยว่า สิ่งที่เธอประทับใจและชอบที่สุดก็คือการได้เดินป่าในประเทศไทย ซึ่งเธอรู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมาก เพราะตอนพระอาทิตย์ขึ้นมันสวยมากจริงๆ แถมยังได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย จากนั้นชายญี่ปุ่นจึงกล่าวคำขอบคุณและอวยพรให้เธอเดินทางอย่างปลอดภัย ก่อนที่ภาพจะตัดไปยังชาวต่างชาติอีกคนหนึ่ง โดยชายญี่ปุ่นเริ่มต้นสนทนาอย่างสุภาพ ด้วยคำว่า สวัสดี คุณมาจากที่ไหน เธอยิ้มตอบว่า เธอมาจากประเทศฮังการี และตอนนี้เธอได้มาเที่ยวประเทศไทยเป็นเวลา1 สัปดาห์แล้ว แต่ก่อนหน้านี้เธอได้ไปเวียดนามและกัมพูชาในทริปที่ยาวนานถึง 3 อาทิตย์ และนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้มาประเทศไทย เธอบอกว่าเธอชอบที่นี่มาก เพราะมันสวยงามจริงๆ และเมื่อถามถึงประสบการณ์แปลกใหม่ในวัฒนธรรมเธอบอกว่าไม่ได้เจออะไรแปลกมากนัก เพราะประเทศไทยดูเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พัฒนาแล้ว แต่ก็มีที่เธอรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย เพราะเธอเห็นเรือหางยาว ที่ดูเหมือนไม่ค่อยพัฒนาเหมือนส่วนอื่นๆ และเธอเลือกที่จะมาที่ประเทศไทย เพราะจะได้มีความสุขกับการฉลองวันส่งท้ายปีเก่าที่นี่ ซึ่งมีโคมไฟและดอกไม้ไฟที่สวยงามเป็นประสบการณ์ที่เธอรู้สึกว่ามันดูเจ๋งสุดๆ และน่าประทับใจอย่างมาก ก่อนที่คนสัมภาษณ์ชาวญี่ปุ่นจะกล่าวขอบคุณสาวสวยฮังการี และได้มาสัมภาษณ์สองสาวชาวฝรั่งเศสอย่างสนุกสนานกันต่อ โดยเธอบอกว่า เธอทั้งคู่มาจากฝรั่งเศส และตอนนี้กำลังวางแผนที่จะอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 2 เดือน จากนั้นอาจจะเดินทางต่อไปยังกัมพูชา เธอเล่าว่าในกัมพูชาพวกเธออาจลองสอนภาษาฝรั่งเศสแลกกับที่พักและอาหาร แม้ว่าจะยังไม่ได้ตัดสินใจแน่นอนก็ตาม เพราะเธอทั้งคู่เพิ่งเรียนจบปริญญาโท ด้านวิทยาศาสตร์น้ำและเกษตรกรรมมาไม่นาน และก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานจริงจัง พวกเธออยากใช้เวลานี้ออกเดินทางและค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง ขณะเดียวกัน เมื่อถูกถามถึงเป้าหมายในอนาคต ทั้งคู่จึงตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจว่า อยากมีความสุข ได้เดินทางบ่อยๆ มีเพื่อนใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในทุกๆวัน กับงบประมาณที่พวกเธอใช้ในไทยอยู่ที่ 1,000 เหรียญต่อเดือน หรือประมาณ 34,000 บาท ซึ่งครอบคลุมค่าที่พักในโรงแรม ที่เฉลี่ยคืนละ 10 เหรียญหรือประมาณ 300 กว่าบาท ซึ่งถือว่าถูกมาก ทำให้สาวๆ รู้สึกประทับใจสุดๆ ก่อนที่ชายญี่ปุ่นจะกล่าวคำขอบคุณสองสาวจากฝรั่งเศส ทำให้ภาพได้เปลี่ยนไปที่คู่สุดท้าย ชายญี่ปุ่นเริ่มต้นการสนทนาอย่างสุภาพ กับสาวสองคนที่ดูมีความสุขและเต็มไปด้วยความสดใส พวกเธอยิ้มและแนะนำตัวเองว่า ทั้งคู่มาจากเนเธอร์แลนด์ และเล่าต่อว่า พวกเธอเพิ่งใช้เวลาอยู่ที่เกาะสมุยตลอด1สัปดาห์ และนี่เป็นครั้งที่2ในเดือนนี้ ที่พวกเธอกลับมาเยือนเกาะนี้เพราะชอบมันมากจริงๆ แถมทั้งสองยังเล่าเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง คนหนึ่งทำงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ส่วนอีกคนทำงานในชั้นอนุบาลเพราะเธอรักเด็กๆ และสนุกกับการดูแลเด็กเล็กๆ พวกเธอบอกว่าหลงใหลในการเดินทาง และมีโอกาสได้ไปเยือนประเทศต่างๆ มาแล้วมากมายเช่น บราซิล สาธารณรัฐโดมินิกัน เม็กซิโก แอฟริกา อียิปต์และอีกหลายประเทศ แต่ประเทศไทยถือเป็นครั้งแรกที่พวกเธอได้มาสัมผัส และในประเทศไทยพวกเธอได้ลองทำหลายสิ่งที่น่าตื่นเต้น ทั้งปั่นจักรยานในกรุงเทพ การช้อปปิ้งที่ตลาดกลางคืนและปาร์ตี้ที่ชายหาด แถมพวกเธอยังพูดถึงสิ่งที่ชอบอีกด้วยว่า พวกเธอชอบเต้นรำ เสียงดนตรี และการดื่มมากๆ พร้อมกับบรรยากาศสนุกสนานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของสาวสวยเนเธอร์แลนด์ ก่อนที่บทสนทนาจะจบลงด้วยคำขอบคุณจากชายญี่ปุ่น จากนั้นไม่นาน คลิปวิดีโอก็จบ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปีใหม่นี้ขอให้เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งสุขภาพแข็งแรงและความรักที่อบอุ่นตลอดปีนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ